หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะตื่นเช้า หนังสือหลายๆ เล่มก็แนะนำให้เราตื่นเช้า แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าเพราะอะไรทำไมหลายๆ คนถึงยอมตื่นเช้า ทั้งที่นอนต่ออีกหน่อยน่าจะรู้สึกดีและสบายกว่า แต่เชื่อไหมครับ การตื่นเช้าเพียงไม่กี่นาที อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จหลายๆ อย่าง เราลองมาดูเหตุผลกันว่าทำไมการตื่นเช้าถึงสำคัญ และช่วยให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นได้ยังไง เหตุผลที่หนึ่งครับ การตื่นเช้าจะทำให้เรามีเวลาส่วนตัวในช่วงเวลาที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดีย หรือความเร่งรีบจากคนอื่นๆ หรือความเร่งรีบจากคนอื่นๆ รอบตัว เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองจริงๆครับ และการมีเวลาส่วนตัวแบบนี้จะช่วยให้เราสามารถทำสิ่งที่สำคัญที่ต้องใช้สมาธิได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการคิดงาน การอ่านหนังสือ หรือแม้แต่การวางแผนสำหรับวันนี้ให้ลองคิดตามนะครับ ถ้าเราตื่นมาแล้วรีบทำอะไรต่างๆ แบบลนๆ หรือถูกขัดจังหวะตลอดเวลา เราจะไม่มีโอกาสได้จัดการชีวิตตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพเลย แต่ถ้าเราตื่นเร็วขึ้นนิดนึงครับ เราจะได้เริ่มต้นวันอย่างมีสมาธิ และมีสติพร้อมรับมือกับทุกเรื่องที่เข้ามา เหตุผลข้อต่อมาก็คือ ช่วงเวลาเช้าเป็นช่วงเวลาที่สมองสดชื่น และพร้อมสำหรับการคิดวิเคราะห์มากที่สุด เพราะเพิ่งได้รับการพักผ่อนมาอย่างเต็มที่ นั่นหมายความว่าความคิดสร้างสรรค์ ความจำและความสามารถในการแก้ปัญหาจะทำงานได้ดีที่สุดก็คือตอนเช้า หลายๆ คนที่ตื่นเช้าครับ มักจะเลือกใช้เวลานี้เพื่อคิดวิเคราะห์งานที่สำคัญ หรือวางแผนสิ่งที่ต้องทำในวันนั้น พอเริ่มต้นเช้าด้วยการคิดอย่างมีคุณภาพ เราจะรู้สึกว่าทั้งวันของเรามีทิศทางที่ชัดเจนและมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากใช้เวลาตอนเช้าในการจัดระเบียบความคิดครับ เพื่อให้วันนั้นผ่านไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เหตุผลที่สามครับ มีเวลาเตรียมตัวอย่างมีคุณภาพ นอกจากการคิดแล้ว ช่วงเช้ายังเป็นเวลาที่เราสามารถจัดการตัวเองและเตรียมพร้อมได้ดี เช่น การเตรียมอาหารเช้าที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย หรือการเช็คตารางงานในวันนั้น การมีเวลาพิเศษในตอนเช้า จะช่วยลดความเร่งรีบ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าเรามีเวลาตื่นเช้าอย่างมีคุณภาพ เราจะมีโอกาสจัดเตรียมสิ่ง ต่างๆให้พร้อม ทำให้ลดโอกาสในการเจอเรื่องที่ผิดพลาด หรือเรื่องที่ไม่คาดคิด และยังมีเวลาในการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความละเอียดถี่ถ้วนมากกว่าเดิม เหตุผลที่สี่ครับ คือการดูแลสุขภาพ การตื่นเช้ายังส่งผลดีกับสุขภาพ ทั้งร่างกายและจิตใจ คนที่ตื่นเช้าครับ มีโอกาสที่จะได้ออกกำลังกายมากเพิ่มขึ้น เพราะว่าช่วงเช้าคือช่วงเวลาที่เหมาะกับการออกกำลังกายเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน หรือว่าการวิ่ง การยืดเส้นยืดสาย การออกกำลังกายยามเช้าจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีพลังงานมากขึ้นสำหรับตลอดทั้งวัน หลายคนที่ประสบความสำเร็จครับ มักจะใช้เวลาในตอนเช้าในการดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะพวกเขารู้ว่าร่างกายที่แข็งแรงจะส่งผลดีต่อการทำงาน จะช่วยให้สามารถปรับโฟกัสกับเป้าหมายชีวิตได้ดียิ่งขึ้นครับ เหตุผลที่ห้าครับ สร้างวินัยและการจัดการเวลา การตื่นเช้าเป็นเหมือนการฝึกวินัยเลยครับ เมื่อเราตื่นเช้าได้ตามเวลาที่ตั้งใจไว้ทุกวัน มันเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวเราเอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้พลังใจมากเท่ากับการตั้งใจเปลี่ยนนิสัยใหม่ๆ เพราะเมื่อเราตื่นเช้าได้อย่างสม่ำเสมอ เรารู้สึกพึงพอใจในตัวเอง และรู้สึกว่ามีการเริ่มต้นวันที่ดี การสร้างวินัยจะช่วยให้เราสามารถจัดการเวลาได้ดีขึ้นครับ ซึ่งมันเป็นทักษะที่สำคัญต่อการประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต เพราะยิ่งถ้าเรามีการจัดการเวลาที่ดี เราก็จะมีโอกาสที่จะทำสิ่งต่างๆได้ครบถ้วนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นครับ การตื่นเช้าไม่เพียงแต่ทำให้เรามีเวลาส่วนตัว ได้เริ่มต้นวันอย่างสดใสและพร้อมรับมือกับสิ่งที่ต้องทำ แต่มันยังส่งผลดีทั้งต่อสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกาย ช่วยสร้างความมั่นใจและวินัยให้กับตัวเอง หนังสือหลายๆเล่มครับที่แนะนำให้เราตื่นเช้า เช่น หนังสือ ห้า เอ เอ็ม ครับของคุณโรบิน ชามา ล้วนเน้นเรื่องการเริ่มต้นวันอย่างมีคุณภาพ ซึ่งช่วยเสริมสร้างนิสัยที่ดีขึ้น และการใช้ชีวิตที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น